เดี๋ยวมีเพื่อนมาหนึ่งคนนะมีเพื่อนมาหนึ่งคนนะ
แน่ใจนะเพื่อน ได้
แต่มันแบบ
ได้
มันชอบหลีหญิงนิดนึงนะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่
ยิ่งสวยๆอยู่ก็กลัวจะโดนหลีอยู่
มันชอบหลีหญิง
เพื่อนล้อเล่นเด้อ
เดี๋ยวมันเข้ามาเดี๋ยวมันเข้ามาแล้ว
เพื่อนล้อเล่นเพื่อนล้อเล่น
เดี๋ยวมันกำลังเข้ามาแล้ว
เนาะ
นี่ไงมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีใครเนี่ยสวัสดีใครเพื่อน
เอาสวัสดีสาวไงก็ไม่ได้สวัสดีมึง
สวัสดีค่ะเป็นคนสวยและเรียบร้อยนะคะ
<laughs>
เอ้ย สวยสวยนี่ชัวร์เลยครับสวยชัวร์แล้วมิกเดี๋ยวนี้มาขนาดนี้แล้วเหรอ
ขอบคุณหลายๆจ้า
เห็นไหมผมแป๊บหนึ่งนะเห็นไหมผมบอกแล้วครับว่าเพื่อนผมของจริง
พี่พัด
พี่เนสตอดสาวตอดสาวตอดยาวมันเป็นกำพืชของเขาอะครับทำอะไรไม่ได้นะครับเรื่องการจีบสาวของเขานะครับมันอยู่ในสายเลือดเขาอันนี้
เอ้ยพี่เขาเรียนอะไรวะมิก
ถามคุยแค่กูต้องเปิดไมค์คุยมันคืออันนี้ถือว่าน้อยแล้วนะครับหลังไมค์เนี่ยหนักกว่านี้อีกหลังไมค์หนักกว่านี้ เยอะเลยครับ
มึงไม่ถ่ายคู่รูปคู่กับถ้วยหน่อยวะแล้วก็ลงเฟซของมึงอ่ะ
มากูไม่ชอบ ถ่ายกันด้วย
ไม่ชอบเหรอ ทำไมวะชอบถ่ายกับสาวอ่ะ
ชอบถ่ายกับสาวเฮียอะไรนั่นมันมึงอะถ่ายกับสาวอะ
แล้วมึงได้นิ้วเนี่ยได้ตังค์มะเนี่ย
ตังผมไม่เอามีอยู่แล้วมึงก็รู้อยู่
มาเปิดไมค์ละ
ว่าไง
สวัสดีครับ
มาสวัสดีครับเด้อ
สวัสดีครับพี่สาวเราเรียกเขาว่าพี่ใช่ไหมมิก
พี่สาวยังเขาอายุ19 ปีว่าเป็นน้องสาวเจ้า พี่ยังอายุน้อยๆหนึ่ง 21 พี่หน้า
กูพิมพ์ใน Google ไปอ่ะถามว่าอายุเท่าไหร่มันบอก18บวกกูกดเข้าไปอ๋อไม่ใช่รูปไม่ใช่อายุไม่ใช่
เออ กูไปเจอแล้วพี่
ไม่ใช่อายุเป็นรูป
18 บวก
เป็นรูป 18บวกไม่ใช่อายุ
โอ้ย 18 บวกคือ18คนขึ้นไป
<laughs> ไม่
เออ
ปกติอะคุยกับน้องไงคุยแต่กับน้องไง
ไอ้นี่ก็น้องเหมือนกันเพิ่งปีหนึ่ง
อืม
เพิ่งเฟรชชี่มาเพิ่งไปรับน้องมาเมื่อวานนี้เอง อืม
เชี่ย
มาช่วย มาแกล้งบอกมา
มิกไหวปะเนี่ยตัวมึงกดเขานะเว้ย
เออ
เอ้ยพี่แป้งมาช่วยผมตรงนี้ก็ได้นะพี่
ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ย <laughs> ตรงไหน
ไอเนส
เอ้ย ใกล้ๆเนี่ยพี่คีบ
ในพุ่มป่านี่บอกหรือไง
เฮ้ยอย่าใกล้เนสมากนะ
ในพงหญ้าเหรอ
ระวัง
ฮะ
ช่วยช่วยเรา
งูเห่าหางกระดิ่งของมันนะระวังงูเห่าหางกระดิ่งนะใกล้มากอะ
ระวังอะไร งูเห่าอะไร มังกรไอ้สัตว์ไม่ดี
เป็นตัวญาติเหรอ
<laughs> ใกล้เฟิร์สวันมากอะ
ระวังเจอหนอนด้นเหรอหรือไง
ไม่มากไม่ดีพี่
<laughs>
ตัวนี้โกงมากพี่ไปเล่นได้นะตัวเนี้ยแบกแรงง่ายมากพี่
เมื่อกี้เล่นไปแล้วไง
ไว้ก็ไม่เล่นกับมึงเลยไม่เล่นกับกู
เฮ้ยเขาถือกดึงเจ้า
เอ้ยมาพี่ผมมาช่วยพี่คอยเอาหน่อยคอยเอาหน่อยคอยเอ้ยลุยลุย
อย่าจังละ สวยเพื่อนก็สวยเพื่อน
ลุย เออ
เบิดเบิดเบิดครับเมียนเบิดครับ เห็นไหม เป็นการเปิดแบบมีแผนของค่อยเองให้มันดึงเข้าไปไงเพื่อน
ชอบโดนดึงชอบโดนดึงใช่ไหม
เดี๋ยวให้หมาก่อน
ดึงเข้าไปแล้วก็สับแค่วให้มันแตก
พาเข้าป่า
ใครมาดึงก้อยระวังแค่วแตกนะ
อะไรวะ อะไรคือแตกไว้มิก
<laughs>
แค่วแตกไงฟันแตกฟัน
เอ อ ฟ
อ๋อ
แตก
ันแตกโดนฟันแล้วแตกไอโดนฟันแตก
เออ กันแตกเรียก
เจ้านี่คิดดีไม่ได้เลยนะซุมเจ้าเนี่ยรู้ไง
จะแตก เราจะแตกตะกอนเดี๋ยวมิกมามิกมา เฮ้ยค้างโอ้โหเด็ก มีกูเองเพื่อนกูเอง
กูเอง
เอ้ย
เนจ้าโอ้โหเฟิร์สวันไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไร ไอ้เหี้ยคีมึงด้วยแล้วกันน่ะมาขนาดนี้ละ
ยังไม่เลิกแท็กอีกเหรอ
ยังไม่ได้แท็ก
เจ้าก็เกี่ยวไปแล้วนั่น
เออ
เฮ้ยกูชอบคำนี้ว่ะ
ยังไม่เลิกแท็กอีกเหรอเนี่ย
ยังไงเมื่อมึงเจอกูก็รู้เลย
รู้เหลือง
ก็คีบเลน รู้เหลียง คีบเลนมันก็คือของกูอ่ะเพื่อน
เจ้า
<laughs> คลิปอยู่ไหนเน็ตอยู่นั่นนะผม
ก่อน ค่อยไล่หนีให้
กลางเพื่อนไอเน็ต
โอ้ยกระตึกดึง
โอ้ยไม่ต้องเรียกกูมาอยู่แล้วไอ้เหี้ยเพื่อน
รอ
เปิดครับเบิดครับเบิดครับเรียบร้อย
รออะไร รออะไรเนี่ย
ฆ่านะกูฆ่าในเน็ตตามกูมาเน็ตกูฆ่าเอาไอ้เหี้ย
อะไรเดี๋ยว
มันไม่สี่มันไอ้เลือดไม่สี่มีบูด้วย
โอ้ค่อยจะซีแงละค่อยหนีกลับบ้านกันเด้อ
ผมมาครับ คอย ไอ้มาคอย
ไหวนะเนี่ยไหวนะเนี่ย
คอยไอ้มาคอย
ให้เพื่อนกลับเพื่อนมาเพื่อนมา
มาคอยเหี้ยอะไรภาษาอะไรมึงเนี่ย
ผมพูดตามเขาไงเขาคอยเดี๋ยวไม่ก็ให้ครับ
ค่อยค่อย
เขาคอยอะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่กันที่บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบตอนนี้โอ้โห
ว่ามึงจะฆ่าทำไมวะเมื่อไหร่มึงจะเลิกแล้วบูเข้าบูไอเน็ต
โอ้โหไม่เอาแล้วพอแล้วโอ้ย
เน็ตบู ขอร้องโอ้
พอแล้ว
ใช้สมองไม่ค่อยเป็น
พอแล้วนี่แหละให้คอยตามไปคอย
มาบู เน็ตกูขอร้องอะเน็ตกูไหว้แล้ว
อะไร
โหเหี้ยตายสัตว์
เอ้ยเข้ามาแล้วเจ้า
ไป เนี่ยให้พี่เอาช่วยมึงไอ้สัตว์พี่อย่าไปช่วยมันพี่
ฟอเรนฟอเรนเจ้าฟอเรนฟอเรน
มาพี่ดึงมาพี่
ทอนใช่ไหม หนีจากแล้วนั่น
ดึงแล้วดูดดึงแล้วดูดผมมาแล้ว
เดี๋ยวดูดไม่มีเน็ตคอ
โอ้จบแล้ว
skill คอ
กูลืมไปว่ามีหน้าไม่มี skill ดูด
เปิดวัน top form กูไปไม่ได้นะกูต้อง
ค่อยเกี่ยวแล้วเจ้า
ไอ้มิก
รับบอลกูต้องรับบอลอย่าเรียกกู
บ่มีผู้ใดเลย
คอยถอยมาคอย้
โอ ย
ค่อยคือตัวเอง
อ๋อคอยคือตัวเองเหรอ
เออค่อยคือเรา
คอยเอานะคอย <laughs> อ๋อ
เอ้ยบอกฟอเรนเจ้า
แล้ว ถ้าต้องเรียก แล้วถ้าต้องเรียกเธออ่ะต้องเรียกว่าอะไรวะ
เฮ้ยสวย เรียก ไอ้เน็ตจะบอกนะมึงจะเล่นมุกนั้นอะ <laughs> ผมไม่โกนหัวผมไม่ได้โกนหัวนะครับคนโกนหัวคือไอ้เจมนะครับเจมโคนะไม่ใช่กูนะไม่ต้องทวง เฮีย
<laughs>
กูกลัวไม่ขึ้นโกนปุ๊บไม่ขึ้นทำไงอะ
ใจอะไรอย่างโหด คอยเอ้ย
แค่โกนคิ้วเด้อ
เธอนำหน่อยเธอ
เอ้ย
ก็จะเรียกอย่างงี้ปะเนี่ยเอ้ยโหเธอคอสวยจัด
นี่ก็เกี่ยวไปแล้วเจ้าก็เกี่ยวไปแล้วเกี่ยวไปแล้ว
เพราะว่าคอยสวยมากคอย very good very good โอ้โหหวานเจี๊ยบช็อตนี้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอ้โหมิก
เพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน ผมหน้า
ไม่เรียกไฟเออร์สโตนครับผม
เขาคอสวยจัดเลยว่ะมิก ก็ถ้าเขาเรียกกูว่าไปโดยมิกดูเด็กกูไม่เหมือนมึง
อ้าว
เอ้ยคอยเอาล่างได้นะคอย
จีบหญิงไม่ว่าหรอก
โอ้ยยังรอล่างรอล่าง
ดิสกูด้วยจีบหญิง
รอล่าง
ทำไม
คือดิสกูด้วย
<laughs>
<laughs> ดิสเพื่อนด้วย
เรียก
เหี้ย
เธอเรียกเธอผมว่าไม่รู้เลยเอ้ยพี่แล้วผมจะเรียกพี่ผมต้องเรียกว่าอะไรเดี๋ยวพี่
ชนะค่อยว่าตานี้
ป้าดาวกระจายไม่โดน
กูคุยกับเขาอยู่ <laughs> ไม่เฮ้ยพี่
เอาเจ้า
คุยกูเขากลัวมึงอะดิเขา
แฟง ว่าผมจะเรียก
เอาแดง
ว่าอะไรอ่ะ
กลัวมึงเขาคิดว่าไอ้โรคจิตที่ไหนก็ไม่รู้ว่ามึง
เอาแดง
เอ้า กูคุยภาษาไทยไม่รู้เรื่องไหมเนี่ย มิกช่วยกูด้วย
เฮ้
กูตายไหวไหว
ยค่อย
ค่อยสวยค่อยสวยค่อยสวยมากโอ้โหค่อยสวย
ไหว
มาก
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 เขาไม่ได้ชื่อค่อยไอ้เหี้ยค่อยคือแปลว่าตัวเอง
แล้วเจ้าหัวอย่างกันวะค่อยหัวนำแน่วะ
ไม่แล้วกูต้องเรียกเขาว่าอะไรวะ
ชื่อเขาชื่อแป้ง
อ๋อเรียก
เจ้าเจ้าไง
เจ้าเจ้าเออเจ้า
เจ้าอ๋อเจ้า
เจ้าเออเจ้า
เอเจ้า เจ้าโกท็อปเจ้าไปลุย
ภาษาอังกฤษมาทำไม
เจ้ายังเขาไม่ได้ยินนั่น
เอามาเจ้าเจ้าบนไหมฟอร์เรน มิกรอดิมิกรอดิฟอร์เรนน่ะหน้ามันน่ะเฮียเอาดิ
มันกลับบ้านไม่ได้มันกลับไม่ได้
เอ้ยฟอเรนฟอเรนเจ้า
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
มันติว่ะ
ได้โอ้โหไม่ได้ได้อยู่ได้ป้อมได้ป้อม
เอาป้อม
เอาได้ป่ะได้ป่ะมิกเอาดิ
ได้
ตันแล้วอ่ะอยู่ไว้เฮียแหลกหายเลยเน็ต
เออ ได้ได้ได้โอ้ยมันกดอันตีเจ้า
ค่อยเล่นได้ค่อยเล่นได้ค่อยเล่นได้ค่อย
โอ้ย
มึงเล่นได้ใช่ไหมหมายถึงว่ามึงเล่นได้ใช่ไหม
ไอ้ไร เล่นได้เล่นได้
โอ้
รอมันฮุกมันจะฮุกมันจะฮุก
ยว่ะ
เอาดิมิกไอ้เฮียรอดดิ
เจ้าเลยเจ้าเลย
กูไหลแล้วไหลแล้วเอ้ยไอ้ไปแล้วกูแหลกโอ้ยเฮียแหลกจัด
เออ โอ้ยป้อมตีค่อย
ดีมากดีมาก
ป้อมป้อมเจ้า
คือถ้ากูเล่นกระสาวพลังแบกกูเยอะไปมิก
สุดยอดพลังหื่นมึงเยอะอ่ะมึงโหดอยู่อ่ะ
4 4 4 5พี่ดีมีก็ เป็นคนอุดรอาราเบียถึงเลยครับ
skill หนึ่งมึงแรงอ่ะ
skill อะไร skill หนึ่งกู
สวัสดีซุมเจ้าเด้อเดี๋ยวตาหน้าได้เล่นกับซุมเจ้าเด้อ ลูกเรือ
อ๋อ
พี่เบิร์ดคุณก้าวดาวเด้อ
ตอนนี้ไปแล้วใช่ไหมตอนนี้ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วเลิกแล้ว
ลูกจ๋า
ไม่ไหวไม่ไหว
หื่นไป ไม่ไหวแล้วหื่นไป
เล่นกับซุมเจ้าดิเจ้ามังกร
ไอพี่ไอพี่
ลาช็อต
โอ้
ไฟกลางได้ไฟกลางได้เนี่ย
กลางกลางเจ้า
มาผมเปิดให้มาพี่ สวยมิกสวยไอ้สัตว์
แน่นอนแน่นอน
คอยเล่นได้นะคอย
เดี๋ยวกูขึ้นบนละกูขึ้นบนละ
เออกูไปด้วยไปด้วย
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมามาทำไอ้เหี้ยอะไรอ่ะเอ้ย
พีฟไงไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วเฮ้ยพี่แทงของได้นะพี่ เฮ้ยพี่แป้งแทงของได้นะพี่
คองเจ้า ปาปาปาคองเจ้า
ไอ้มิกแล้วไม่เรียกเขาว่าอะไรวะมิก
เออมาเพื่อน
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าเหรอเจ้าแทงของได้นะเจ้า
เจ้าแปลว่าเธออย่างงี้ไหม
โอเคโอเค
เจ้า
เออว่าเธอ ดีทุกคนเลย
เรียบร้อยหน้าแหกหน้าแหกครับ กูลงล่าง
โอ้ยปกติไม่เล่นหรอกได้เนี่ย
ไม่ต้องมาล่าง ไม่ต้องมาล่าง
ซัพพอร์ตเนี่ยเขาไม่เล่นหรอก
กลางได้เนี่ยกลางได้เนี่ยเอ้ยเจ้าใจกลางได้นะ แทงหน่อยแทงหน่อย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตีบูอยู่
เอ้ยมาแล้วเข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 าแล้ว
แล้วเจ้ากลางบ่
ใช่เอากลาง กตีบูเหรอ
ไอ้ตีบูกับไอ้ลีดิ
เฮ้ยเอาล่าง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 ผมมา
ล่างล่างเจ้า
อะไรมาหนึ่งมาหนึ่ง
เฮ้ยฟิกเกอร์
แล้วมึงปล่อยไอ้นี่มึงปล่อยมังกรกูทำไมทำงั้นอ่ะ
ไปแล้วเฮ้ยไปแล้วเพื่อน
มึงปล่อยเหงาจังอ่ะ
มิกเล่นได้นะมิกเล่นได้นะมิก
เอาป้อม
ไม่ได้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 
เข้า
กูก่อนดีไม่ได้ก็ช่วยกูดิเฮีย
เข้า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 
เออ
ไม่ได้
ด้วยแป๊บด้วยแป๊บ
สวยโคตรสวยเพื่อน
รู้จักเอ้าเฮ้ยกูตายได้ไงเฮ้ย
เอาไว้แก๊ก เฮ้ย
เอ้าไอ้นี่กูตายได้ไงก็ไม่รู้เพื่อน ค่อยตายได้ไงก็ไม่รู้เนท
มึงบึ่งไงเพื่อน ปล่อยมึงบึ่งไง
เจ้าหูมันหูมันหูมัน
อ๋อบึนเหรอ
มา
เออหูมันหูมันเจ้าเอ้ยเบิด เมี่ยนจนเบิดแบบครับ
เอ้ยสามทางไหมพี่
ไปครับ
ฟังไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวกับภาษานะครับ
<laughs>
เราไม่รู้เรื่อง
ไม่เกี่ยวกับภาษาที่ฟังไม่รู้เกี่ยวกับไอ้เนทครับมันพูดภาษาไทยก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวกูอะไรกูว่าฟัง
ฟังไม่รู้เรื่องบ่
อยู่เหมือนกัน
ไม่ตีป้อมด้วยเนี่ยเขาหล่อเท่นำไอ้กว่าจะชนะ
สวยมากสวยมาก สวยมาก
เฮ้ย
เล่นกับบิ๊กก็เมื่อกี้ก็แพ้มาเล่นกับผมได้คือแบบต่างกันเลยพี่
แล้วก็ทำกิจกรรมกับคนดูก่อนเด้อสู
ฮะเอาไปแล้วบิ๊ก
สูมาแล้วไอเนทไอเนท
ใช่เข้าไปแล้วไปทำ
กูไปแล้ว
สูอีกแล้ว
กิจกรรมกับคนดู
สูมาอีกแล้ว
สูอีกแล้วเหรอ
สูมาอีกแล้ว
อะไรคือสูวะ
ค่อยเจ้ายังไม่เคลียร์เลย
สูแปลว่าสูแปลว่าซุ้มเจ้าไงพวกเธอพวกคุณเออสูแปล
เออ
สูสุมเจ้า
ว่าพวกคุณ ใช่
เข้าใจไหมเนี่ย
ครับ
<chuckles>
เข้าใจซะเนาะ
โอ้ได้
แล้วไปทำกิจกรรมแจกอันนั้นก่อน
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับครับ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อไอ้
เจอกันครับ
ได้ครับ
ไปเล่นกันจ้าจุ๊บ
ได้มาแจก <chuckles>
เออ
ไอ้มิกเอาไงดีไอ้มิกมือกูอะ
<laughs> เอา
อ้าวมึงไม่อยากเล่นแล้วมึงไม่อยากเล่นกูแล้วคือมึงไม่อยากเล่นกูแล้ว
ไป <chuckles> ไปมาเล่นดิเล่นดิ
แต่พอสาไปคือมึงไม่อยากเล่นกูแล้ว
<chuckles> ก็เฮียแล้ว